ไข่ปลาร้าปลาร้าสองไม่ปลาร้าหนึ่ง
ครับผม
ใช่ค่ะพี่
ถ้าสถานการณ์บ้านเราดีขึ้นก็ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเดี๋ยวมีคลิปพิเศษงานบวชที่วัดเขา
สามร้อยเจ็ด
อ๋อครับผม
ใช่
อันนี้ตลอดตลอดถ่ายคลิปต้องไปด้วยได้ไหมครับ
ต้องไปค่ะยินดี
โอ้ โห ตามด้วยแซลมอนนะทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดบางทรายนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านสวยแซ่บซิ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาอัปเดตร้านสวยแซ่บซิ่งให้ทุกคนได้ดูนะฮะ บรรยากาศตอนนี้คึกคักมากนะครับทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดเนาะก็เริ่มจะมาอีกแล้วทางร้านเขาก็ มีมาตรการคุมเข้มอย่างดีเหมือนกันนะครับทุกคนนะเขาจะมี เชือกสีแดงนะกั้นให้สำหรับลูกค้าที่มานะครับรออยู่ด้านนอกนะครับร้านจะอยู่ด้านในนะฮะ นะเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆเลยนะครับตอนนี้นะครับ ลูกค้าเยอะมากนะครับ ที่ใหม่นี่คือมีที่จอดรถเยอะมากนะฮะ ตรงด้านหลังร้านสวยแซ่บซิ่งนะฮะเขาจะมีตลาดนัดทุกเย็นวันพุธนะครับ นะฮะเป็นบรรยากาศนะฮะ ด้านนู้นก็จะไป อ่าตรงที่ตรงร้านเก่านะครับผมถนน เลียบชายทะเลนะครับ ไปทางนู้นนะฮะ ร้านสวยแซ่บซิ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไป ทักทายคุณน้ำฝนแล้วก็ไปดูบรรยากาศการยำ ว่ามีเมนูอะไรเพิ่มมาใหม่นะฮะ หลังจากปีใหม่เพิ่งเปิดไป น่าจะประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับเราก็มีโอกาส เพิ่งได้มานะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะครับ ส่วนลูกค้านะครับเขาจะอยู่ด้านนอกนะฮะเขาจะมีมาตรการ ช่วงนี้นะครับผม
อันนี้ก็
เขาจะมีเจลแอลกอฮอล์ ล้างมือให้ลูกค้าด้วยนะครับ
อันนั้นที่ลงไปแล้วนั้นมีสามไข่ใช่ปะ
นะฮะคุณวัดนะครับผม คุณน้ำฝน
สามไข่มาแล้ว
สวัสดีคุณน้ำฝนครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับผม
เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะคะ
ครับผมโอ้โหย้ายมาที่ใหม่เราเพิ่งมาวันแรกนะ
โน่นนะคะรถจอดที่จอดรถของลูกค้าเราทั้งหมดทั้งมวล
ครับผม โอ้โห ที่จอดรถของร้านสวยแซ่บซิ่งทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่แล้ว
โอเคนะคุณน้ำฝนตามสบายเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูบรรยากาศการยำทางร้านนะครับ นี่นะฮะเราไม่ได้มา
ครับผมเบอร์โทร
เราเพิ่งมาเป็น ครั้งแรกเลยนะครับนี่นะฮะ
สำหรับตรงนี้ใช่แล้ว
นี่สำหรับตรงนี้นะครับ ตรงที่ใหม่นะฮะนี่ เป็น วัตถุดิบทางร้านนะครับ
สี่เจ็ด
ตัวนี้เป็น
เจ็ดเจ็ด
ในส่วนของ
แปดสามของพี่สุดท้ายคือเอาปลาร้านะครับ
ห้าไข่นะครับ
โอเคค่ะ ครับผม
นี่นะครับผม คุณวัดกำลังยุ่งๆอยู่เลย สวัสดีคุณวัดครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะครับครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
นะฮะโอเคนะฮะตามสบายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณน้ำฝนยำกันนะครับ
มัน
เมนูมา
สามไข่
รัวๆเลยนะครับ ตอนนี้ โอ้โห
แล้วก็ปูม้าหนึ่ง
ย้ายมาที่ใหม่นี่คือ
กุ้งหนึ่ง
ปังเหมือนเดิมนะครับ
ห้าร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้นะครับ อืม
ห้าร้อย ทำไมอ่ะของพี่เขา
ร้านยำ
ทอนสี่ร้อยแปดสิบ
สเล้งกระแส ปังมากๆนะครับ ตอนนี้นะฮะ
แซลมอนแล้วก็หอย
เร็วๆนี้ก็รอติดตามนะ เพลงใหม่ ซิงเกิล <laughs> ใกล้จะออกยังครับตอนนี้
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วนะฮะ
สักครู่นะคะ
ตอนนี้ทางร้านสวยแซ่บซิ่งก็เปิดช่อง YouTube ด้วยนะครับ <laughs> เปิดยังครับตอนนี้
ช่องเล็กๆน่ารัก
ครับผมก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ
แต่ยังไม่เป็นทางการแต่คิดว่าคงจะน่าจะเป็นทางการในเร็ววันนี้
ครับผม ครับผมชื่อช่องอะไรนะฮะ
ตอนนี้ถึงอ่าสิบเอ็ดถึงยี่สิบ
ชื่อช่อง สวยแซ่บซิ่งนี่แหละค่ะ
อ่าครับผม
ใช้ชื่อเดียวกันกับชื่อร้านเลย
อ่านะฮะก็ใครที่เป็น
อ่ะอันนี้ไปแล้วใช่ไหม
เอฟซีร้านก็ฝากเข้าไปติดตาม
นั่นตรงอันนั้นอย่างนะแซลมอนกับอะไรนะบิลล่าสุดเพิ่งส่งไป
ไว้เลยนะครับ
ความสามารถอีกบางมุมของแม่ค้าร้านยำนะคะก็จะนำเสนอผ่านโซเชียลนะคะ
ครับผมก็เข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้
เอาบินไหนแซลมอน สิบห้าแซลมอนอย่างเดียว
เขาคนนี้ด้วยนะฮะ
แซลมอนกับอะไรข้างล่าง
รับรองไม่ผิดหวังไหมคะ
อ่าไม่มี
แต่
น่ารักมากนะครับ
อ๋อข้างล่างหอยแครง
นี่นะฮะโอ้โห
ยกรถไม่กุ้งไม่ม้าอันนั้นใช่ไหม เรียบร้อยค่ะ
อืมครับผมนี่นะฮะ
ห้าไข่อันนี้ใช่ไหม
ยำยกรถนะครับผม
อ่าอ่า สิบสี่
สิบสี่ค่ะ
หนึ่งไข่แล้วก็โอเคสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท
แป๊บแป๊บแป๊บ
ตอนนี้เดินทางมาถึงคิวที่สิบสี่แล้วนะครับ
หนึ่งไข่ บวกสองไข่และบวกหอยแครงสามร้อยพอดี
เป็นบิลออเดอร์ทางร้านนะครับ
สิบสี่ครับ สิบห้า สิบห้าค่ะ
วันนี้คุณน้ำฝนมาในชุดสวยแซ่บซิ่งในชุดสีดำนะครับ
อ่ายกรถครับ
ดำมาหลายวันแล้วมีหลายชุด
รำซิ่ง
อ่าห้าไข่หนู
ครับผม
แซลมอนหนึ่ง หอยแครงหนึ่ง ไม่ปลาร้าสี่ชุดครับผม
วันนี้ตะลอนถ่ายคลิปเพิ่งมีโอกาสได้มา ที่ใหม่นะครับผมตลาดนัดบางทรายนะครับ ร้านสวยแซ่บซิ่งก็มาขายประจำอยู่จุดนี้แล้วนะครับ
แปดร้อยพอดีค่ะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้ร้านจะหยุดทุกวัน
อังคารและวันพุธ
อังคารวันพุธนะครับผม ลูกค้าก็เช็ควันเวลาดีๆนะครับใครจะมาอุดหนุน
ทางเพจนะคะลูกค้าจ๋า
สิบหก ยกรถใส่ทุกอย่างหนึ่ง
ก็มีอีกหนึ่งช่องทางเนาะทางเพจ
ทางเพจ
สวยแซ่บซิ่ง
ก็แซลมอนล้วน
ทางเพจเพจจะใช้แค่แซ่บซิ่งชลบุรีค่ะ
อ๋อครับผม
เฟซบุ๊ก ก็จะเป็นสวยแซ่บซิ่ง
นี้ยกรถกับแซลมอนล้วนปลาร้าทั้งคู่
ครับผมนะฮะข่าวสารทางร้านนะครับ
ยกรถได้แล้วเหรอแซลมอน
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
สั่งนี้เลยครับ
แซลมอนนะฮะ สดมากนะครับ
เบอร์โทรค่ะเจ็ดสิบเจ็ด
มาเลย
นะฮะ
แป๊บนึงค่ะ เบอร์เอาใหม่ครับผม
โอ้โหมีเพิ่มเติมมามีดอกไม้ประดับหน้าร้าน
เอาไว้ไล่แมงวัน
โอ้ไล่แมงวันนะ
<laughs> แบบเก๋ๆ
เก๋ๆเลยนะครับ ส่วนมากจะเห็นเขาใช้เป็นถุงน้ำนะฮะ
เอา เอาไปใช้เอาไปประยุกต์ใช้ได้
อ่าครับผม ทางร้านเราไม่ห่วงลิขสิทธิ์เนาะใครจะไปทำตามได้ด้วยนะครับได้เลยนะฮะ
อะไรที่จะไปทำมาหากินไปต่อยอดยินดีค่ะ
นี่โอ้โหใจดีมาก
ฮัลโหลค่ะ
เดี๋ยว
อ่ามาหน้าร้านเลยครับพี่เหลือสามคิวสุดท้ายครับ
แมงดา
นี่เป็นไข่ปลาเรียวเชียวไข่ ปูม้า ไข่แมงดานะสามอย่างสามไข่นะครับผม
อ่าตอนนี้ทำ หน้าร้าน
สามไข่ก็จะในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผม เดี๋ยวผมทวนเมนูทางร้านอีกทีนะครับมีคนถามมาผมถามผมมาเยอะมากนะฮะ นะครับผมผมให้ดูนะครับก็จะมียำยกรสนะครับผม ในราคาสี่ร้อยบาทยำห้าไข่สองร้อยบาท
เจ็ดยกรถปลาร้าหนึ่ง
ยำหนึ่งไข่หนึ่งร้อยบาท
แซลมอนหนึ่ง
ยำสองไข่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับยำสามไข่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ยกรถใส่ทุกอย่าง
แล้วก็มียำ
ปลาร้า
หอยแครงนะฮะราคาเริ่มต้นจะอยู่
ปลาร้าปลาร้าใส่ปลาร้า
แซลมอนบวก
ที่แปดสิบบาทนะครับ
แซลมอนไม่ปลาร้า
สองไข่ไข่ปูไข่แมงดาขึ้นบินใหม่เลยไข่ปูไข่แมงดา
ไปตามคิวนะคะพี่ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรบอกครับผม สิบเจ็ดค่ะ
คิวที่ยี่สิบเอาปลาร้าหมดเลยนะเอ้ยที่แพ็ค ผิดหรือเปล่าไม่รู้
แซลมอนก็ปลาร้านะครับ เพราะว่าติ๊กมาแล้วปลาร้าหนึ่ง เข้าใจค่ะ
มาขึ้นบินมา
นะ
ตอนนี้ปิดบิน ไปแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นบินใหม่นะฮะ
มาฝั่งมาฝั่งนี้เลย
สิบเจ็ดไปยังคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนู
โอเค
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
เปิดค่ะพี่แต่ตอนนี้รับแต่ออเดอร์หน้าร้านครับผมเหลือสองคิวสุดท้ายครับ
เดี๋ยวเจอกันที่นู่นครับ เดี๋ยว
เหลือสองคิวสุดท้ายรับเฉพาะหน้าร้าน
ให้แม่ค้าเซตระบบเรียนใหม่แป๊บนึงนะครับ
ใช่ครับผมหมดใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันยาวๆเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันที่ผมมานะฮะ วัน ศุกร์สุดสัปดาห์นะฮะคึกคักมากนะครับ ที่ ตลาดนัดบางทรายนะครับ
สิบแปดค่ะ
ตอนนี้สะพานไม่หักแล้วนะฮะ แต่ว่าตลาดแตกนะครับ
สิบเก้ายี่สิบรอเรียกได้เลยนะครับ
<laughs> ย้ายมาอยู่ที่ใหม่
บอกปูมา
ไม่ปลาร้าสองปลาร้าหนึ่งค่ะ สามไข่เรียบร้อยเนาะ ปูม้าเรียบร้อยไส้แข็งเรียบร้อย หนึ่งสอง
มาแล้วนะฮะ
สามร้อยหกสิบ เออ สิบเก้าค่ะ
ตู้นี้หมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอขึ้นใหม่ใช่ไหมครับ
แซลมอนบวกปูอย่างเดียว
ขึ้นใหม่ค่ะ จะขึ้นจากด้านหลังเลยค่ะ เพราะว่าด้านหน้าเดี๋ยวจะไม่ได้เปิดแล้ว
อืมครับผม
ร้อยเก้าสิบ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆมาลูกค้าบอกมารอตั้งแต่บ่ายโมง
อย่างเดียวค่ะไม่ปลาร้า
จ๋า
เขาเขียนแต่ว่าในนี้บอกไม่บอก
ได้เลยได้ได้ได้ไม่เป็นไรแจ้งน้องเลย วัดวัดอ่าลูกค้าขอยกเลิก
เบอร์ที่เท่าไหร่คะ
ยกเลิกบอกได้น่ารักมากค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เรายังอยู่กันอีกนานค่ะที่รัก
อืม
เผื่อมีธุระ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ได้ได้
ได้ครับผมแช่ตู้เย็นนะคะ
เด้อ <laughs> อยู่นาน
คิวนานคิวนาน น่ารักมากนะฮะ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวมาวันวันหลังก็ได้นะ
อันนี้ปลาร้ายำเลย
อยู่กันอีก
ไม่ปลาร้า
ยาวอยู่กันอีกนานๆนะครับผม
เป็นทีมงานจากช่องนะคะ
อ่า
ก็เลย
ไม่ถึงพี่เพราะว่ามันทีละสิบ
ยังอยู่กันอีกนาน
ใช่ครับ
บินสิบบินอะของพี่น่าจะอยู่แถวที่ประมาณเจ็ดแปด
ยกเลิก แจ้งได้ ไม่ต้องเกรงใจ
แต่ว่าหนึ่งบินมันก็จะอ่าหนึ่งหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่าง
ปลาร้าไหมน้องตุ๊ก
แต่ถ้า ยังไงเดี๋ยวหนูโทรบอกเบอร์นี้นะครับ
เป็น บรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ ใครที่อยากมาเห็นบรรยากาศแบบนี้ ตลาดนัดบางทรายนะ ถ้าใครมาไม่ถูกก็ อ่า Google Map มาได้เลยนะครับ ด้านหลังมีที่จอดรถเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
สองไข่ปลาร้าไหมครับ สองไข่ปลาร้าปลาร้าสองไม่ปลาร้าหนึ่ง
ครับผม น้ำตาลมะพร้าวนะครับผม
สามเจ็ดศูนย์
มะนาวจากบ้านอะไรนะฮะ
คลองสาม
คลองสามนะครับสมุทรสาครนะฮะ
สมุทรสาคร ใช่ค่ะบ้านแพ้ว
บ้านแพ้วเลยนะครับ มะนาวสดๆนะฮะน้ำมะนาวเยอะต้องที่บ้านแพ้ว
เดี๋ยว ถ้าถ้าสถานการณ์บ้านเราดีขึ้นก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเดี๋ยวมีคลิปพิเศษงานบวชที่วัดเขา
ได้ค่ะพี่ สามร้อย
อ๋อครับผม
ใช่
อันนี้ตลอดตลอดถ่ายคลิปต้องไปด้วยได้ไหมครับเนี่ยโอ้ได้เลยนะครับ
ต้องไปค่ะยินดีค่ะต้องไปร่วมบุญกัน
เร็วๆนี้เนาะ
ใช่เดี๋ยวจะพาไปยำในสวน
ครับผม โอเคเลยครับ
เป็น อี พี พิเศษ
<laughs> เดี๋ยวเราไปถ่ายที่งานแล้วกันเดี๋ยวรอติดตามเนาะ
ใช่ มีงานบุญอยู่ปีนี้นะคะ
ครับผม
ก็ขอให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ร้านสวยแซ่บซิ่งให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นยำแซลมอน ปูม้านะครับ กล่องนี้เท่าไหร่นะฮะคุณฝน
อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบวกเจ็ดสิบ
เป็นร้อยเก้าสิบนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใส่น้ำยำไปเลยนะครับ
สองสามสี่ห้าหก ครับเทมะม่วง
อ่าโอเคเห็นกล่องแบบนี้มาคุ้นๆนะครับ มาแล้วนะฮะยำยกรสนะครับผม มะม่วงข้าวโพดลงไปนะฮะ
เห็นไหมคะน้องก็จะคอยประกาศเป็นระยะห่าง
อืมครับผมโอ้น่ารักมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม นี่นะลูกค้ามาก็น่ารักนะฮะรออยู่ด้าน ด้านหน้านะฮะด้านเขาจะมีเชือกกั้นให้นะครับผมช่วงนี้ก็ เริ่มจะมาอีกแล้วก็ช่วยๆกันเนาะ <laughs> นี่เดี๋ยวเรามาดูยำยกรสมากแล้วนะครับ signature ทางร้านนะทุกคนนะครับ ในราคาสี่ร้อยบาทสุดคุ้มมาก
งานเยอะค่ะน้องฝนถึงปลายปีเลย โควิดมาก็ยังได้พักหน่อย <laughs> ของขายจะได้ไม่ต้อง
ช่วงปีใหม่หยุด หยุดพักผ่อนเต็มที่แล้วเนาะ พร้อมลุยงานแล้วปีนี้ ยำยกรสนะครับผมเขาจะมี ทุกอย่างนะฮะเป็นของทะเลนะมีหอยแครงมีปูม้า
ลูกค้าไม่เอาไม่เอาอะไรบ้างเดี๋ยวลูกค้าก็จะแจ้งไว้เลย
มี ครับ กุ้งสดนะฮะเขาจะใส่ลงไปก่อนนะแล้วก็จะมาบวก ห้าไข่ทีหลังนะครับในราคาสองร้อยบาทก็จะเป็นยำยกรสนะฮะในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่เอาอะไรก็แจ้งมาในบิลได้นะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว โอ้ เมื่อวานเมื่อวานที่วัดรับบินไปร้อยกว่า
ครับ
กลับบ้านไปโดนน้ำฝนอบรมชุดใหญ่
ทำไมครับอ๋อไม่
คือ
เดี๋ยวของไม่พอ
ใช่เกรงใจคุณลูกค้า พอเรารับไปปุ๊บถึงบินที่ร้อยอย่างเงี้ยแล้วถ้าของไม่มีเราก็ไม่รู้จะพูดยังไง
อ๋อครับผม ครับครับ
เราเราดูกำลังเรานะคะ
ครับแต่ตอนนี้ก็เพิ่มมาแล้วนะก็เยอะแล้วนะ
อุ้ยเพิ่มมาเยอะนะพี่
ครับผมจากเดิมที่อยู่สะพานนี้
ใช่
ห้าสิบเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่ครับตอนนี้
แปดสิบ
แปดสิบแล้วนะโอ้
บางวันก็ร้อยแต่ถ้าวันไหนของเยอะหนูจะร้อยเลยเต็มที่ตอนนี้อยู่ที่ร้อยสิบคิว
ครับ โอ้โหเต็มที่อยู่ที่ร้อยสิบคิว นี่นะฮะ คุณวัดโดนไปชุดใหญ่ <laughs> วันนี้ต้องขึ้นป้ายครับขึ้นป้าย เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูป้ายนะตอนนี้ขึ้นป้ายแล้วนะครับ อ่าปิดรับออเดอร์แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เพิ่มมา
ครับ
เป็นร้อยสิบชุดเลยนะครับทุกคนนะครับยังไม่พอขายนะครับ ให้ดู ความสดใหม่ความฉ่ำนะครับผมที่ร้านนี้นะครับ
ไม่มี
อ่า
โอเค
ไม่มีแล้วใช่ไหมครับเขาไปหมดแล้วนะ มีใบหอยแครงตาม
เมื่อวานร้องร้องเพลงลงลงเพจไปหนึ่งท่อน
อ่าผมเข้าไปดูแล้วครับ
อ่าลูกค้าชอบมาก มี inbox มาถามเจ๊ไวๆหน่อยได้ไหม ความ
ตอนนี้น่า
พูดถึงว่าความสุขทางออนไลน์ไม่มีวันหยุดจริงๆหรอก
อ๋อครับผมตอนนี้ก็น่าจะ เซตอะไรให้เข้าที่เข้าทางอยู่เนาะ
ใช่
น่าจะ
ใช่
อ่าอัดอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
น่าจะ mix ดนตรี
คือ
mix อะไรให้เสร็จอยู่
ใช่ค่ะ
รอรอฟัง
เสื้อผ้าหน้าผมการเตรียมพร้อมสำหรับ หลังคลายมาตรการเผื่อมีอะไรอย่างเงี้ยมันได้พอถ้ามันดีขึ้นมันได้ออกงานคราวนี้มันจะออกยาวเลย
อ่าครับผมโอ้แสดงว่าแบบนี้ต้องรับงานร้องเพลงด้วยใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> ถ้ามีถ้ามีจ้างรับไหม
คือเดี๋ยวต้องต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งไม่ได้เล่นตัวนะคะ
โอ้โหต้องต้อง
เป็นห่วงหน้าร้าน
ต้องหาเวลาไปเพราะ
ใช่อ๋ออ๋ออ๋อ
ยำเราต้องเรายำ
รับได้ที่อีเวนต์จะเป็นวันหยุดของร้านนะคะจะไม่ตรงกับวันขายของเป็นวันอังคารกับวันพุธค่ะ
อ่าอังคารพุธไปได้เนาะ ครับผม เออฮะใครที่สนใจเดี๋ยวรอ เราติดตามทางเพจใครที่อยากว่าจ้างงาน
เออ
ไปร้องเพลงวันวันหยุดทางร้านเขามีวันหยุดให้อยู่
สีสันสนุกสนุก ใช่
ขอให้ยอดวิวปังๆแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม โอ้ ตามด้วยแซลมอนนะทุกคนนะครับ
ได้
ทำยำกันเหลือเพื่อนนะครับ
สามสิบค่ะสามค่ะ
ทะเลลงไปหมดแล้วเขาก็จะต่อด้วยห้าไข่นะครับผมในเซต ยำยกรสนะครับ
สองสามสี่ ห้าของปกติ ใหญ่มากเลย
ตอนนี้ทุกสายตาจ้องมองมาที่ร้านนี้ <laughs> ยืนรอเต็มหน้าร้านเลยนะครับตอนนี้ลูกค้า วันนี้ปิดรับออเดอร์ที่เท่าไหร่นะครับ
แปดสิบ
แปดสิบนะครับวันนี้นะครับ
เต็มเรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งจ่ายนะเราดูของเลยอ๋อนั้นยกรถปกติ
ตอนนี้ทำถึงสามอ่ายี่สิบเอ็ดถึงสามสิบกำลังทำกำลัง
นี่ ทำ
ค่ะ
ไม่ไข่เค็ม ค่ะ วัดอันนี้ไม่เค็มเนี่ยอันที่อยู่ข้างล่าง ไม่ไข่ไม่ไข่ปลาละเชียว เดี๋ยวนะ ไข่ปูใจเย็นๆนะคะ ไข่ปูแดงเค็มปูม้าหอยแครง
ปลาร้า
ไข่แดงเค็มไข่ปูไข่แดงเค็มอย่างเดียวหรอ เนี่ยค่ะลูกค้าไม่เอาไข่อย่างอื่นเราก็จะเพิ่มไข่ที่ลูกค้าทานลงไป
ได้ปริมาณ
ใช่
ราคาสี่ร้อยนะโอ้โหสี่ร้อยบาท กองใหญ่แบบจุกๆนะครับทุกคน
นี่จ้าหนูทับไว้เลยนะตามนี้ ที่เหลือก็จะปกติ
นี่ก็ปกติก็จะใส่ไปเลยนะครับผมห้าไข่นะครับ ล้นแน่นอนครับ
ขึ้นทีละสิบหนึ่งในสิบบางบินก็มีแค่อย่างเดียว
อืมครับผม
ก็จะไว แต่ถ้าทำทีละบินละบินละบินโอ้ช้า ช้ามากๆ อะไรที่ไม่เหมือนเพื่อนเราก็แยกออกไปเลย
อืมครับผมนี่นะฮะ ความจำดีมากนะครับ ไข่แดงเค็มนะครับ
ปึ๊บ
ดูนะเซตนี้เรียบร้อยนะครับผม
เรียบร้อย
เป็นบรรยากาศร้านสวยแซ่บซิ่งนะครับ
แซลมอนหนึ่งแซลมอนสาม
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม